ตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับลองดูนะครับ แหมหอมจริงๆนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับบางคนอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับน้ำตาลปี๊บจะออกรสชาติที่หอมนะครับรสชาติที่หอม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับต่อไปนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ จะออกหวานนะครับออกหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราจะชิมรสชาตินะครับ ได้หรือยังนะครับ อืม เยี่ยมนะครับ
รสอะไรนำคะ
อันนี้ออกออกหวานนะครับหวานเปรี้ยวนะครับหวานเปรี้ยวครับ ต้องเติมน้ำปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำปลา มันจะ นิดนึงนะครับใส่นิดหน่อย ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่เป็นโต๊ะนะครับทัพพีนี่นะครับใส่เข้าไป โอเคครับ ปลาก็น่าจะสุกแล้วครับเพราะว่าปลาทูเนี่ย เป็นปลาทูสดนะครับถ้าต้มนานกันไปมันจะแข็งนะครับชิมรสชาติอีกครั้งครับ ใช้ได้ครับ โอเคนะครับปิดแก๊สเลยนะครับใช้ได้ละนะครับ พร้อมรับประทานครับ